สวัสดีค่ะ ห้องเรียนนาฏศิลป์ออนไลน์ ครูพัฒน์กรศศิดียิ่ง ในคลิปนี้เราจะมาต่อกันที่วิวัฒนาการนาฏศิลป์และการละครไทย ในคลิปที่แล้วเราได้เรียนรู้กันไปถึงสมัยน่านเจ้า สุโขทัย อยุธยา และธนบุรี ในคลิปนี้ค่ะ เราจะมาต่อกันที่สมัยรัตนโกสินทร์ สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ทรงฟื้นฟูโดยมีการโปรดให้รวบรวมตำรับตำราฟ้อนรำ บันทึกไว้เป็นหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ของการละครไทย มีบทละครที่ปรากฏหลักฐานชัดเจนอยู่สี่เรื่องด้วยกัน นั่นก็คือรามเกียรติ์ อิเหนา ดาหลัง และอุณรุตค่ะ ทรงพัฒนาโขนโดยให้ผู้แสดงเปิดหน้าสวมมงกุฎชฎาเหมือนกับละครใน และมีการนำละครเข้ามาผสมผสานในการแสดง อีกทั้งพระองค์ยังทรงพระราชนิพนธ์บทละครรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทุกข์ นักเรียนทราบไหมคะว่าบทประพันธ์รามเกียรติ์ฉบับที่สมบูรณ์ที่สุดอยู่ที่รัชกาลใด ค่ะ สมัยรัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเองค่ะ สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ในสมัยนี้วรรณคดีและการละครไทยถือเป็นยุครุ่งเรืองถึงขีดสุดเลยล่ะค่ะ พระองค์ทรงสนพระทัยในการละครเป็นอย่างยิ่ง เมื่อพระราชนิพนธ์บทละครใดก็ตาม ก็จะโปรดเกล้าให้เจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี ซึ่งเป็นผู้รอบรู้ในกระบวนท่ารำ นำไปลองรำดูก่อน ถ้าตอนใดรำแล้วไม่ขัดไม่งาม พระองค์ก็จะทรงแก้ไขบทใหม่ จนกว่าจะกลมกลืนและงดงามค่ะ พระองค์ยังทรงพระราชนิพนธ์บทละครนอกและบทละครใน ซึ่งในสมัยนั้นมีกวีที่สำคัญและมีผลงานมากมายเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ท่านสุนทรภู่ค่ะ พระองค์ทรงพัฒนาละครนอก โดยให้คณะละครผู้หญิงจากในวังเข้าไปช่วยฝึกท่ารำให้เกิดความประณีตสวยงาม อีกทั้งยังมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องแต่งกาย โดยให้แต่งกายยืนเครื่องแบบนางละครในค่ะ บทประพันธ์ในพระองค์อีกหนึ่งเรื่องที่มีความสำคัญและมีความโดดเด่นมาก นั่นก็คือบทประพันธ์เรื่องอีเหนาค่ะ ซึ่งบทประพันธ์เรื่องอีเหนานี้เนี่ยได้รับยกย่องจากวรรณคดีสโมสร ว่าให้เป็นยอดของบทละครลำ คือครบห้าองค์ประกอบของละครดีค่ะ นั่นก็คือตัวละครงาม รำงาม ร้องเพราะ พิณพาทย์เพราะ และกลอนเพราะ ในแผ่นดินของพระองค์ นับว่าเป็นยุคทองของวรรณคดี และการละครฟ้อนรำ เพราะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ในฐานะบุคคลสำคัญที่มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรมระดับโลกค่ะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ในสมัยนี้พระองค์ทรงให้ยกเลิกคณะละครหลวง ซึ่งเป็นผลดีกับพระบรมวงศานุวงศ์หรือเจ้านายขุนนางชั้นผู้ใหญ่ค่ะ เพราะว่าคณะละครหลวงจากในวังก็ได้มาอยู่กับบรรดาพระบรมวงศานุวงศ์หรือว่าคณะเจ้านายต่างๆ จึงทำให้เกิดเป็นคณะละครเอกชนเกิดขึ้นมากมายเลยค่ะ อีกทั้งยังมีการแสดงแอวลาวจากชาวเวียงจันทร์ การแสดงโนราจากชาวพัทลุง การแสดงยี่เกจากแขกไซบุรี ซึ่งการแสดงทั้งสามชนิดนี้ต่อมาเป็นที่แพร่หลายและเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดนาฏศิลป์ใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทรงโปรดเกล้าให้ฟื้นฟูคณะละครหลวงขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งในสมัยนี้ค่ะ จึงทำให้เกิดคำว่าภาษีมหรสพ นั่นก็คือภาษีโขนละครนั่นเองค่ะ โดยมีการเรียกเก็บภาษีจากคณะละครต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่อละครแพร่หลายไปสู่ประชาชนมากขึ้น จึงเกิดบัญญัติข้อห้ามในการแสดงละครที่ไม่ใช่ละครหลวง นั่นก็คือ หนึ่ง ห้ามฉุดบุตรชายบุตรหญิงของผู้อื่นมาฝึกหัดละคร สอง ห้ามใช้รัดเกล้ายอดเป็นเครื่องประดับศีรษะ สาม ห้ามใช้เครื่องประดับลงยา สี่ ห้ามใช้เครื่องประกอบการแสดงที่เป็นพานทอง หีบทอง ห้า ห้ามเป่าแตรสัง และ หก หัวช้างที่ใช้เป็นอุปกรณ์ในการแสดงห้ามใช้สีเผือก ยกเว้นหัวช้างเอราวัณค่ะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ในสมัยนี้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าและการขยายตัวอย่างรวดเร็ว เพราะได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมจากทางตะวันตก เข้ามาผสมผสานกับนาฏศิลป์และการละครของไทย จึงทำให้เกิดการละครชนิดใหม่เกิดขึ้น เช่น ละครดึกดำบรรพ์ ละครพันทาง ละครร้อง ละครพูด อีกทั้งในสมัยนี้ พระองค์ยังยกเลิกการเก็บภาษีมหรสพ หรือภาษีโขนละครค่ะ ในขณะเดียวกันก็มีการสร้างโรงละครปริ้นเธียเตอร์ขึ้น ภายใต้การดูแลของเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรง และมีการเก็บเงินจากผู้ชมเป็นครั้งแรกค่ะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ในสมัยนี้ค่ะ ถือเป็นยุครุ่งเรืองของนาฏศิลป์การละคร ดนตรีปี่พาทย์ เพราะพระองค์ทรงเป็นราชาแห่งศิลปินค่ะ ด้วยพระราชปณิธานที่จะทรงไว้ซึ่งความเป็นไทย จึงโปรดเกล้าให้ตั้งกรมมหรสพขึ้น เพื่อทำนุบำรุงศิลปะการแสดงนาฏศิลป์การละครและการดนตรี อีกทั้งยังทรงตั้งโรงเรียนพานหลวงขึ้น เป็นโรงเรียนที่ฝึกหัดนาฏศิลป์เป็นครั้งแรก และในสมัยนี้ค่ะ ก็เกิดการแสดงโขนขึ้นสองประเภท นั่นก็คือโขนบรรดาศักดิ์และโขนเชลยศักดิ์ค่ะ โขนบรรดาศักดิ์ก็คือการแสดงโขนที่ใช้เหล่าขุนนาง ทหารมหาดเล็กเป็นผู้ทำการแสดง ในขณะที่โขนเชลยศักดิ์ก็คือการแสดงโขนที่ใช้บรรดาประชาชนหรือชาวบ้านทั่วไปเป็นผู้แสดงนั่นเองค่ะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ในตอนต้นรัชกาลประสบปัญหาสภาวะเศรษฐกิจ จึงได้มีการยกเลิกกรมมหรสพ และได้รวบกรมมหาดเล็ก มหรสพเข้าไปอยู่กับกระทรวงวัง ต่อมาเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้น จึงโปรดเกล้าให้ตั้งกรมศิลปากร และโยกกรมมหรสพ และกลุ่มงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปวัฒนธรรมของชาติ ไปอยู่ที่นั่น ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด จากคำว่าโขนกรมมหรสพ ก็เลยกลายเป็นโขนกรมศิลปากรในปัจจุบันค่ะ ในสมัยสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่แปด ในสมัยนี้ การแสดงนาฏศิลป์โขนละคร จัดอยู่ในการกำกับดูแลของกรมศิลปากร โดยมีหลวงวิจิตรวาทการ เป็นอธิบดีกรมศิลปากรคนแรก และได้มีการฟื้นฟูเปลี่ยนแปลง โดยมีการจัดตั้งโรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์ขึ้น เพื่อเป็นการศึกษาทั้งด้านศิลปะและสามัญ นอกจากนี้ ยังมีการกำเนิดรำวงมาตรฐานขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบเจ็ด โดยคณะรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้มอบหมายให้กรมศิลปากร ปรับปรุงการแสดงรำโทนขึ้นใหม่ จนกลายเป็นรำวงมาตรฐาน อีกทั้งในสมัยนั้น ยังเกิดการแสดงละครรูปแบบใหม่ ที่เรียกว่าละครหลวงวิจิตรวาทการ ซึ่งละครหลวงวิจิตรวาทการนี้ เป็นละครที่มีแนวคิดในการปลุกใจรักชาติ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ทรงให้การสนับสนุนการแสดงนาฏศิลป์และการละครเป็นอย่างมาก พระองค์ทรงสนับสนุนให้พระเจ้าลูกเธอทุกพระองค์ได้ทรงศึกษานาฏศิลป์ไทย ทรงประพันธ์บทเพลงพระราชนิพนธ์จำนวน สี่สิบแปด บทเพลง เช่น ใกล้รุ่ง
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นฤทัย หวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ
แสงเทียน
จุดเทียนบวงสรวงปวงเทพเจ้า สวดมนต์คำเช้าถึงคราวระทมทน โอ้ชีวิตหนอ ล้วนรอความตายทุกคน หลีกไปไม่พ้น ทุกทนนาทรร้อนใจ
ยามเย็น
แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลับเมเมฆาทอแสงเรืองอรามช่างงามตาในนภาสลับจับอัมพร
สายฝน
เมื่อลมฝน บนฟ้า มาลิ้ว ต้น ไม้พริ้ว ลูกกิ่งใบ
ชะตาชีวิต
นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือใจมอง ขาดมวลมิตรไรคนสนิทคู่เคียงครองหลงไหลไม่ปองคนปราณี
ทรงพระราชนิพนธ์เพลงที่ใช้ในการแสดงบัลเล่ต์เรื่องมโนรา โดยพระองค์ทรงพระราชทานนามเพลงนี้ว่า กินรีสวีท
อีกหนึ่งพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า คือการที่ทรงผสมผสานนาฏยศิลป์ไทย กับลีลาการเต้นบนปลายเท้าแบบตะวันตกได้อย่างลงตัว จึงทำให้เกิดบัลเล่ต์สกุลใหม่ของโลก และเป็นบัลเล่ต์ไทยเรื่องแรกในประวัติศาสตร์ นั่นก็คือบทพระราชนิพนธ์บัลเล่ต์มโนราค่ะ
นี่เป็นการแสดงที่หาชมได้ยากมากนะครับ บัลเล่ต์มโนราเคยทำการแสดงครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ต่อมาได้ถูกนำมาทำการแสดงเพื่อต้อนรับราชอาคันตุกะในวาระสำคัญต่างๆ จนกระทั่งครั้งสุดท้ายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และค่ำคืนนี้จะเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปี ที่บัลเล่ต์พระราชนิพนธ์เรื่องนี้จะถูกนำกลับมาแสดงอีกครั้งในโอกาสถวายความอาลัยครั้งนี้ครับ
บัลเล่ต์มโนรา ศิลปะการแสดงที่น้อยคนนักจะรู้ว่า นี่คือบัลเล่ต์สัญชาติไทยเรื่องแรก ซึ่งเกิดจากพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรองค์อัครศิลปิน ที่ทรงสนพระทัยเรื่องโนรา หลังจากได้ทอดพระเนตรโนราพุ่มเทวา เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนิน เยี่ยมราษฎรทางภาคใต้ โดยพระองค์ส่งพระราชทานเค้าโครงชาดกของไทย มาผสมผสานกับนาฏยศิลป์ของตะวันตกอย่างบัลเล่ต์โดยทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ คุณหญิงเจเนวีฟ เลสปันยอนเดมอน อดีตดาราบัลเล่ต์ระดับโลกชาวฝรั่งเศส เป็นผู้ประดิษฐ์ท่าเต้นบัลเล่ต์มโนราถวาย และได้ทำการแสดงครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ณ เวทีลีลาศสวนอัมพร
His Majesty the King was very much interested about the Manora rehearsal. He wanted to uh, help us, and to it was it was very nice to have him coming.
แสดงบัลเล่ต์มโนราในครั้งนั้น ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเป็นผู้ควบคุมการผลิตในทุกขั้นตอน รวมไปถึงพระราชนิพนธ์บทเพลงชุดกินรีสวีทเพื่อใช้ในการแสดงอีกด้วย และการนำบัลเล่ต์มโนรามาเป็นการแสดงมหรสพสมโภชในงานออกพระเมรุมาตรในครั้งนี้ ทางผู้ผลิตยังคงเค้าโครงเรื่องและบทเพลงพระราชนิพนธ์ตามต้นฉบับเอาไว้แต่ได้มีการออกแบบท่าเต้นบัลเล่ต์ขึ้นใหม่ ให้ดูร่วมสมัยมากยิ่งขึ้น
พระองค์เป็นผู้พระราชทานการครอบครู เพื่อให้มีการสืบทอดการไหว้ครูโขนละคร จัดได้ว่าพระองค์ทรงเป็นองค์ราชูปถัมภกและอัครศิลปินที่เปี่ยมล้นไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณของวงการศิลปะการแสดงของไทยเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังมีการจัดการแสดงโขนพระราชทานตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าว่า ประชาชนชาวไทยไม่ค่อยมีโอกาสได้ชมการแสดงโขน จึงโปรดเกล้าให้จัดสร้างเครื่องแต่งกายโขนขึ้นใหม่สำหรับใช้ในการแสดงโขนพระราชทาน โดยทรงกำชับให้ยึดรูปแบบการแต่งกายแบบโขนโบราณ และมีความสวยงาม คงทน การแสดงโขนพระราชทานได้จัดการแสดงเป็นครั้งแรก เนื่องในงานมหามงคลวโรกาส ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า ทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบห้า พรรษา ได้จัดการแสดงโขนพระราชทานชุด พรหมาสตร์ ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมาก เพราะมีความสวยงามของเครื่องแต่งกาย ที่มีความวิจิตรงดงาม และเป็นเอกลักษณ์ มีความตื่นตาตื่นใจของฉาก แสง สี เสียง มีความไพเราะของดนตรี จึงได้รับคำเรียกร้องให้มีการจัดการแสดงซ้ำขึ้นอีก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า จึงมีพระราชสวนีให้จัดการแสดงโขนพระราชทานขึ้นทุกปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลให้จัดสร้างโรงละครแห่งชาติ และศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยขึ้น ส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมการแสดง การสาธิต การสัมมนาในรูปแบบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการแสดงละครทั้งของรัฐบาลและเอกชน ส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ในการแสดงของละครนานาชาติ และการเชิดชูเกียรติศิลปิน ที่บำเพ็ญประโยชน์ อนุรักษ์ สืบทอดมรดกของชาติ ให้เป็นศิลปินแห่งชาติ โดยมีการกำหนดประกาศเกียรติคุณในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปี โดยมีการคัดเลือกจำแนกศิลปินแห่งชาติออกเป็นสี่สาขา ได้แก่ สาขาทัศนศิลป์ สาขาศิลปะสถาปัตยกรรม สาขาศิลปะการแสดง และสาขาวรรณศิลป์ค่ะ ในคลิปนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้ถึงวิวัฒนาการของนาฏศิลป์และการละครไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่เก้าไปแล้ว ในส่วนของการบ้านหรือ homework ในคลิปนี้ให้นักเรียนไปดูในช่องของภาระงานและชิ้นงานนะคะ อย่าลืมนะคะ ทบทวนบทเรียนในคลิปนี้และเตรียมความพร้อมด้วยการศึกษามาล่วงหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ